الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านวันนี้อยากที่จะนำเรียนหะดีษบทหนึ่งที่รายงานจากท่านอานัสบินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวว่า กานันนบียุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูล ปรากฏว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าอัลลอฮุมมะอินนีอะอูซุบิกะมินัลฮัมมิวัลฮะซันวัลอะจซิวัลกะซันวัลบุคลิวัลจุบนิวะฎอลอิดดัยนิวะฆอละบะติรริจาล รอวาฮุลบุคอรี หะดีษบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้วิงวอนขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยถ้อยคำที่ว่าโอ้อัลลอฮ์แท้จริงฉันขอความคุ้มครองด้วยกับพระองค์ให้พ้นจากความวิตกกังวลและความเศร้าโศกเสียใจและความอ่อนแอและความขี้เกียจและการตระหนี่ถี่เหนียวและการขี้ขลาดตาขาวและฉันขอความคุ้มครองต่อพระองค์ให้พ้นจากหนี้สินล้นตัวและฉันขอความคุ้มครองให้พ้นจากการกดขี่ข่มเหงจากศัตรู หะดีษบทนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเป็นหะดีษที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ วิงวอนขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พ้นจากหลายต่อหลายประการคำว่าอัลลอฮุมะอินนีอะอูซุบิกะลงมาดูพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบรรดานักวิชาการได้อธิบายไว้ว่าอย่างไรนั่นก็คืออัลลอฮุมะอินนีอันตะจิอิลัยกะวะอะห์ตะมีบิกะ หมายถึงว่าโอ้อัลลอฮ์แท้จริงฉันขอมุ่งไปยังพระองค์ และฉันขอความคุ้มครองด้วยกับพระองค์ มินันฮัมมิวันฮะซันคำว่าอันฮะซันคืออะไรพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนั่นก็คือฮุวันอาซัฟอาลามาฟาตะมินันค็อยรี หมายถึงว่าการเสียใจ ในสิ่งที่ผ่านพ้นไป จากความดีต่างๆหมายถึงว่าบุคคลนี้เนี่ยมีความอะไรมีความเสียอกเสียใจมีความเศร้าโศกในสิ่งที่เป็นความดีที่มันผ่านพ้นไป ส่วนคำว่าอัลฮัมหมายถึงฮุวัลคอฟุมินมักรูฮินมุตะวักกะคำว่าฮัมพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านคือการวิตกกังวลกลัว สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะมาประสบ เกรงว่าสิ่งเหล่านั้นจะมาประสบแก่ตัวของเขา วิตกกังวลนอนไม่หลับอย่างนี้เป็นต้น ส่วนคำว่าอันอัจซุวัลกะซันคำว่าอันอัจซุพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหมายถึงอาดามุลกุดเราะห์อาลาฟิอลินค็อยรีหมายถึงคนที่อ่อนแอไม่สามารถที่จะกระทำความดีได้และ คำว่าอัลกะซันหมายถึงอัตตะซากุล อัลฟิอลินค็อยรีคือการขี้เกียจไม่อยากที่จะกระทำความดีงามวัลบุคลีวัลจุบนีคำว่าอัลบุคนั่นก็คือฮุวัลอิมซากวัลฮิรซุอะลัดดุนยา คือการ ตะนีถี่เหนียวไม่ยอมที่จะอะไรบริจาค หวังแค่เพียงแสวงหาโลกดุนยาวันยุบนีฮุวัลคอฟุมินันอาดาส่วน คำว่ายุบโนนั่นก็คือขี้ขลาดตาขาวกลัวศัตรูที่จะมาปองร้ายวะดอละอิดดัยนนั่นก็คือซิกอลิฮิวะชิดดะติฮิวะอาดามิอิสติตออาตินวะฟาส่วนคำว่าดอละอิดดัยนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมีความหมายว่า หนี้สินที่มันหนักอึ้งหนี้สินที่ไม่สามารถที่จะถอดถอนได้ หนี้สินที่ไม่สามารถที่จะรักษาคำมั่นสัญญาแก่เจ้าหนี้ได้ วะกอลาบะติรริจาลหมายถึงกอฮริฮิมวะซุลมิฮิมวะชิดดะติตะซัลลุติฮิมนั่นก็คือการกดขี่ข่มเหงการอาธรรมของศัตรูการอาธรรมของผู้คนหรือบุคคลหนึ่งได้กดขี่ข่มเหงได้ใช้อำนาจ กดขี่ข่มเหง สิ่งเหล่านี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เรานั้นวิงวอนขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้หลุดพ้นจากสิ่งเหล่านี้เพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้ผู้ศรัทธานั้นนอนไม่หลับมันทำให้ผู้ศรัทธานั้นวิตกกังวลดังนั้นการที่บุคคลหนึ่งได้วิงวอนขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์ทรงคุ้มครองแก่เขาให้พ้นจากสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเพราะท่านนบีเองพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านยังวิงวอนขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์นั้นทรงคุ้มครองให้พ้นจากประการเหล่านี้ทั้งหมดก็หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยก็ขอปิดท้ายด้วยกับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์